Hello student วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ เกี่ยวกับ foods นะคะ foods แปลว่าอาหารนะคะ อาหารนั้นมีมากมายหลากหลายชนิดใช่ไหมคะที่เราเคยได้ยินกัน น้องๆลองคิดสิคะว่าอาหารที่เราเคยได้ยินเนี่ยคือที่เคยทานมาเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้าง ให้คิดไว้ในใจนะคะ แล้วดูกันว่าเราจะตรงกับที่เราจะเรียนกันไหม เริ่มเลยนะคะ คำแรกนะคะ Pizza pizza ลองสะกดพร้อมๆกันนะคะ P I Z Z A pizza พร้อมๆอีกกันอีกครั้งนะคะ pizza บางคนออกเสียงว่าพิซซ่า ซึ่งก็ไม่ผิดนะคะ นั่นคือภาษาพูดของคนไทยนะคะ คือคำแปลนั่นเอง จะอ่านว่าพิซซ่านะคะ แต่ภาษาอังกฤษให้เราเน้นหนักที่พยางค์แรกนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า stress ค่ะ stress เมื่ออยู่หลังพยางค์ไหนนะคะ พยางค์นั้นก็จะออกเสียงหนัก อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะ pizza pizza คำต่อไปเลยนะคะ spaghetti spaghetti สะกดพร้อมๆกันนะคะ S P A G H E T T I spaghetti spaghetti บางคนอ่านว่าอะไรเอ่ย สปาเกตตี้ใช่ไหมคะ ภาษาพูดของคนไทยนะคะ จริงๆก็ต้องพูดว่า spaghetti spaghetti คำต่อไปนะคะ steak steak สะกดพร้อมๆกันนะคะ S T E A K steak คำนี้มีสองพยางค์นะคะ จะลงเสียงหนักที่พยางค์ที่สองนะคะ คือว่า take พร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ steak steak คำต่อไปนะคะ sandwich sandwich ไม่ใช่ sandwich นะคะ sandwich สะกดพร้อมๆกันนะคะ S A N D W I C H sandwich พร้อมๆกันนะคะ sandwich sandwich คำต่อไปนะคะ hamburger hamburger บางคนพูดว่า hamburger ใช่ไหมคะ สะกดพร้อมๆกันนะคะ H A M B U R G E R hamburger เน้นหนักที่พยางค์แรกนะคะคำว่า ham hamburger พร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ hamburger hamburger คำต่อไปนะคะ Salad salad คนไทยเรียกสลัดใช่ไหมคะ มันตรงตัวเกินไปใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากพูดมีสำเนียงเหมือนชาวต่างชาติเจ้าของภาษานะคะเราก็ต้องพูดแบบนี้ค่ะ เน้นหนักที่พยางค์แรกนะคะคำว่า salad salad สะกดพร้อมๆกันนะคะ S A L A D salad salad โอเคนะคะคำต่อไปค่ะ French fries French fries สะกดพร้อมๆกันนะคะ F R E N C H French F R I E S fries French fries French fries ที่ต้องเติม s เพราะว่าอะไรคะ มีหลายชิ้นใช่ไหมคะ ดูสิคะ French fries มีหลายชิ้น ลองออกเสียงพร้อมกันนะคะ French fries French fries เน้นหนักที่พยางค์แรกนะคะ ต่อไปนะคะ Meatballs meatballs meatball แปลว่าอะไรคะ ลูกชิ้นนะคะ กลมๆเหมือนลูกบอลเลยใช่ไหมคะ มีหลายหลายลูกใช่ไหมคะ เลยต้องเติม s เข้าไป สะกดพร้อมๆกันนะคะ M E A T B A L L S meatballs meatballs อย่าลืมออกเสียง s ข้างหลังด้วยนะคะ meatballs โอเคค่ะคำต่อไปนะคะ soup soup สังเกตดูนะคะว่าคำที่มีพยางค์เดียว จะออกเสียงเน้นหนักได้เลยนะคะ soup อย่าลืมออกเสียงด้านหลังด้วยนะคะ soup soup สะกดพร้อมๆกันนะคะ S O U P soup soup ไม่ต้องออกเสียงขนาดเพอนะคะ พอ soup soup คำต่อไปนะคะอ่ะหมดแล้วนะคะอ่ะวันนี้เราก็จะมาทบทวนกันอีกครั้งไหมคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ อ่านพร้อมๆกันนะคะ พิซซ่า พิซซ่า สปาเกตตี สปาเกตตี Steak steak sandwich sandwich hamburger hamburger salad salad French fries French fries meatballs meatballs soup soup วันนี้เราก็จบการนำเสนอเกี่ยวกับคำศัพท์เรื่อง food แล้วนะคะ วิดีโอต่อไปจะเป็นอะไรขอให้น้องๆติดตามชมกันตอนต่อไปนะคะ บ๊ายบาย